สวัสดีค่ะพวกเรานะคะในช่อง พาตูลูช้างคู่ใจพายขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็ลงจากรถโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ จ้า ถ่ายแล้ว ก็ถ่ายตอนขาพี่ตูลงพอดีเนาะ ตอนนี้พี่ตูก็มาถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ สู่ซุ้มน้ำเงิน
ถ่ายตอนไหนแฟน
ฮะ ถ่ายตอนขาลง
ทำไมไม่ถ่ายแถวมันอันนี้ไกลภาพมันใหญ่เกินมันต้องไปดูแถว
ดีใจมาลูกมาหา ตัดไปนู่น
อ่ะเดี๋ยวเราตัดไปตอนพี่ตูเดินเข้าหลักเลยนะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัดแจงนะคะ ว่าพี่ตูจะอยู่หลักไหนดีนะคะ
เออเออว่าชัด ละคนรู้กันพวก ห้าวเลยคือสาวสาว สาวกันห้าวเลย
สาวอ้อยสาวอ้อยทักทายเลย ทำคูณทำคูณเด้อลูกเด้อมาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนบ้านพี่ตูหลัง
พี่ตูกับพี่อ้อยทักทายกันนะคะ
พี่ตูมาหาโน่นค่ะ
สาวายนะคะ คุณแม่บอกว่าจะย้าย ธันวานะคะ ไปอยู่หลัก พี่ขวัญก่อนนะคะ แล้วก็เอาพี่ตูนะคะมาอยู่หลักวาวา
แม่แต่แม่ ฮะ เดี๋ยวจับโบรถในรถ เดี๋ยวว่าเราเนาะ เนี่ยขับจะตูเลยดูนู่นนู่นขับไปไหวมุมนั่น ไอไอไอ้นั่นปิดโตโมบันเนี่ย
เออถอยออกนะ
โอ้ขาที่ห้าออกเลยเหรอพี่โต
ถอยเลย
มาถึงสาวๆคิดเลยค่ะ
จบแล้ว
โอ้ยโอ้ยเบาๆลูกเบาๆโอ้โหขาที่ห้าสู้เลยนะหนู
สู้เลยครับ
อยากเห็นตอนเจอแม่น้อยนู่นค่ะแม่น้อยหันหลังค่ะแม่น้อยกลัว
พ่อถอยบนนะ
ถอยแอร์ถอยแอร์ถอยแล้วจีมุดกดตู้เลยกันบนโลงส้มนะ
ชัยหมูไอชานม
ภาพยังไม่ชัดเลยค่ะโอ้ยภาพเป็นยังไงเนาะโอ้ดูดูขาที่ห้าไหม นี่แค่เห็นสาวอ้อยแค่นั้นเองนะคะขาที่ห้า เอาเบรกมือลงไหมนะ
เบรกมือเบรกมือ
เอาเบรกมือลงไหม เบรกมือ ขนาดดูจากถึงมาแล้วเนี่ยโอ้แค่สาวน้ำอ้อยทักทายดูเฉยๆนะคะเล็กก็สู้เลยนะคะ
ไปเลย
เจอสาวคึกคักแล้ว สาว ตัวมาเสิร์ฟการกันรถทักทายต่อ พอ พอแล้วพอแล้วโดนเลยเออ
เราไปเที่ยวอะไรหรอ เราดูจะนี่
เออเอา
กันด่าหมา
อาริสราวันนี้
โอ้ได้หรือ กินรักโอ้ได้หรือ
ฮะ
กินรักโอ้ได้หรือ
เป็นปราม
เออ
กินปล
เป็นปรามเราเคยมองหนอ
อืมเฮ้ยเคยง
เคย
ดอก
เคย
โอ้ได้หรือ
ไม่ใหญ่
โอ้ดูอ่ะดูขาที่ห้ายังสู้
ลาเลย
เอากลับมาอีกทีเจองูฉกซะแล้วใช่ค่ะฉกเลยดู
จ่าแล้วเนาะ
เสร็จดี
จอง
โอ้ตูเอ้ย
จริงๆเดา
ดักแด้โอ้โหไม่เรียกดักแด้นะแบบนี้
ตู้เอ้ย
เอ๊ะ
ถ้ารัวอยู่นี่ก็ช้างเยอะนะคะจะได้ทีมช้างหลายๆเชือก สองบวกแม่น้อย เป็นสาวไม่ได้ระวังงูฉกเราต้องบอกลุงสวแล้วหนู สลบเลยนะมีสลบเลยนะอนาคอนด้าน้องไม่ฟ้า
อืม อ๋อ
ชัดแล้วชัดแล้ว
แน่
ผู้ชายเนี่ยผู้ชายนะคะ
อะไรน่ายินดีเท่านี้ใช่ค่ะเพราะฟันตัวจริง
ไอ้ใช่โลละเลย
นี่มันต้องที่มันสัตว์เนาะ
คุณปู่มีการแกล้งลุงสวนะคะ
ถ้าอ่านมือใครก็ขออภัยนะคะอ่านไม่ทั่วถึงจริงๆดีใจจ้าได้เห็นมงหนึ่งเห็นพี่ตูใช่ค่ะ
เฮ้ยเอาให้หน่อย
เอออับลังจะไล่ปูนทำ
อุ้ยในมาที่นอก
แบบนี้เรียกอนาคอนด้าใช่ไหมคะ
จริง มันโป้เอาขี้สัตว์มาหน้าสัตว์ขี้บ่
อืมพี่กับบื้น
เอว่าว่าสัตว์ขี้
เอ๊ะสัตว์ไหนก่อน
สัตว์แม่กับมือ
บื้นเนี่ยหัวแปะแปะ
เริ่ม
เอ๊ะสัตว์บันโลมเลยเลยเวทนี่ เออ
ชอบ
เป็นไงขี่ทุกวันบอก
แล้วบุญจี้แล้วบุญจี้
เลยเมนอ่าน
เอาจี้บัวไปตะบือไปน้ำส้มดอนให้เป็นชุกกลางวะ
อ่านเมนเพื่อนไม่ทันเลยค่ะโอ้ยอ่านไม่ให้
เออ
ดอนเสื้อวงให้ชุกกลางวะ
อ่านไม่ทันนะคะแม่ขออภัยเด้อแต่ถ้ายอด
ส้มเทียบนู่น
คะแนนเข้านี่จะพยายามหา
กูบอกเป็นไงกัน กระดาษกระเทศที่บุญดูประเทศดอนเอาพูดได้เห็น ที่ไม่แล้วแต่ท่านเซ็งดาซะ ที่เซ็งดาซะผ่านเลย เป็นมาดาซะเนี่ย
เออวันวาเบียวางานรูปใจมา
เดี๋ยวโดนกินเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเอานั่นมาให้อ่ะปูเส้นก่อน
แม่น้อยก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
จะสองพันกว่าใช่ค่ะ
ไม่ใช่แม่กับเพื่อนพูด
นี่ก๊อกน้ำนี้ กับลุงสวนะสอนให้ดูแลให้ดู
เทคเทคอาจารย์เทค กำลังว่าง เดี๋ยวเทคอยู่ อาจารย์เทคโบบาเป็นไงล่ะเนี่ย
อืม ว้า อิงอย่าสอนสอนอะไรพี่ตูเด้อ นี่นะคะ อาจารย์วาวา
นี่มาใกล้ๆ
เฮ้ย
ถอยถอยถอย
ถอยมาถอย ถอยมา ถอยแห่ ถอยมาถอยมา ยังไงเลิกถอย กินไม่กันเลยไหม
นี่ก็จะเส้นนะคะ บอกเจ้าที่เจ้าทาง
คุณกุ้งอีกสามร้อยอ๋อ บัญชีใครนะ กุ้งบัญชีไหนคะ
อ้าวน้ำหวาน สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยพระเมธรณี อ่า เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องกองบึงในลูกหลานได้นำช้างพาตูลูมาฝึกจูพักกัวนางจูบิดจัวไซกัวนางในปกปักรักษาคุ้มครองเด้อจุกัวบันแน่เฮ้ยเนี่ย
เด้อตะกอบเปียกอเอ้ย
เออพอไปกระเตะ บันแน่ก็คือของกรของเจ้าที่เราทางการเราจัดอ่อนก็ เอออ่อนนางเอจุโดนางกระเตะอ่อนพระเมธรณีคุ้มครองเด้อ
ไม่อ่าน ขอบคุณคุณกุ้งค่ะ แต่คุณกุ้งบัญชีใครเนาะ
ไอ้เดือดด้วยนะ
บัญชีคุณปู่หรือบัญชีควานพาแจ้งด้วยนะคะ
เออเดี๋ยวใจเย็น
ชานมชานม้
สาธุเด อพระแม่ธรณีเอ้ยเนี่ย
โอนพร้อมไหมคะโอเคค่ะ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องครองบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีครามในอาณาจักรบริเวณแห่งนี้เด้อนี่ เทพเจ้าเราเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเด้อ
จะได้ไปหาเมนูเที่ยงแล้ว
จะมาปกปักรักษาคุ้มครอง
โอนแล้วโอเคค่ะพี่ปา
พาตุลูเนี่ยจุพักตัวใส่กว่านายเอ้ยเนี่ยไอ้จุเราเด้อก่อนเอ้ยตั้งอกตั้งใจตั้งแต่สมัยเดิม
เอ้ย
แล้วก็อ่ะเชิญพระแม่ธรณีอ่ะจังหวัดนางกรเจ้าสมซาเด้อนะ
ตูลูตูลูเด้อ
ก็เราเด้อแสดงสมซา
เจ็บไปเด้อจ้าเนาะ
ปกปักรักษาคุ้มครองเด้ออืม ฝากพระแม่ธรณีเด้อเนี่ยแม่เด้อดูแลเด้อ สมซาจะได้ยินจริงก็อ่อนสุขภาพเราแข็งแรงเด้อ
เอาหัวใจสีน้ำเงิน
อ่ะวันลอยจีนสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่าง ดอกมันดอกมันนี่เนาะมันทาจาทองอ้อยกูบันนี่ อ่ะกูสิทอยทำในเท้าทอยทางตัวทางกว้างเลย
บ้านเลขที่อะไร อยู่โครงการไม่มีบ้านเลขที่นะคะ เป็นบ้านที่ไม่มีบ้านเลขที่ โอนบัญชีควานพา เท่าไหร่เนาะตอนนี้อ่านเมนไม่ทันเด้อแม่ อันไหนเขาอันนี้มาก็จัดการดูแลให้ด้วยนะคะ พี่ปาหรือน้องสีก็ได้นะคะ
อืม ชายวานะคะ
อะไรนะคะ
ชายวา <laughs> ค่ะ
อะไรคะ
อ่ะ ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ